จงใช้ชีวิตเจ้าและเพื่อนๆบวงสรวงแก่ข้าเสียเถิด
แอนิเมชันนี่มันไม่มีวันตายหรอกนะ
เวที APEC ครั้งนี้มีการพูดถึงของเรื่องดิจิทัลค่อนข้างเยอะทีเดียว
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทางแอนิเมชันเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเลย
ดูจากรายได้ปี 2021 ของสตูดิโอชั้นนำ อย่าง The Monk Studio ที่ร่วมทำ Wish Dragon และ Rango พุ่งถึง 330 ล้านบาท Yggdrasil Group ผู้ผลิตเกมผีไทย Home Sweet Home ทำรายได้ 288 ล้านบาท ส่วน Igloo Studio ที่ทำก้าวศาสตราได้ 122 ล้านบาท ผู้บริหาร The Monk บริษัทแอนิเมชันทำเงินอันดับหนึ่ง เผยปัจจัยที่รับงานต่างประเทศได้ 100%แบบไม่สะเทือนโควิด เพราะได้งานคุณภาพในค่าแรงที่ถูกกว่า ประกอบกับยุโรปมีปัญหาด้านราคาพลังงาน และหลายชาติไม่สามารถ work from home ได้ โดยบริษัทยังไปออกบูธโชว์ผลงานบน Metaverse ใน APEC 2022 ครั้งนี้อีกด้วย แม้การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกไม่ได้เจาะตรงเรื่องแอนิเมชันหากก็มีเศรษฐกิจดิจิทัล รวมถึงระบบธุรกรรมการเงินที่อำนวยความสะดวกในการทำงานกับต่างประเทศ อยู่ในหัวข้อการพูดคุย ซึ่งเสียงจากวงการแอนิเมชันก็มีประเด็นอยากผลักดัน โดยเฉพาะการผลิตบุคลากรให้ตรงโจทย์ที่โลกต้องการ
เรื่องของคนเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยเราผลิตได้ไม่พออุตสาหกรรมนี้กำลังโตมากๆนะครับแล้วก็ทางมหาลัยเองก็ผลิตคนเพิ่มขึ้นแต่ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนี่ยเรายังมีไม่พอนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ animator หรือว่าพวก supervisor ต่างๆอย่างตอนนี้บางทีเราเองต้องส่งคนของเราเองเนี่ยออกไปต่างประเทศเพื่อไป train ข้างนอกเลยหรือภาครัฐเราเองเนี่ยให้การสนับสนุนโดยการจัดคอร์สอบรมหรือจัด train ขึ้นมาโดยมีผู้เชี่ยวชาญที่เก่งๆจากต่างประเทศเข้ามาช่วยเนี่ยผมว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์มากๆต่ออุตสาหกรรม
หนังแอนิเมชันสัญชาติไทยแท้อาจไม่ค่อยได้เห็น แต่ไทยเราเป็นมือปืนรับจ้างที่ส่งออกมากกว่าผลิตใช้ในประเทศเป็นเท่าตัว ซึ่งดีป้าสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เผยมูลค่าการผลิตที่ฟื้นตัวขึ้นในปี 2021 เป็นตัวเลขกว่า 3,000 ล้านบาท หาก 2 ใน 3 กลับเป็นการรับจ้างผลิตให้ต่างประเทศ ทำให้ไทยมีสถานะเป็น outsource ที่ผลิตงานภายใต้ลิขสิทธิ์ของผู้อื่น ส่วนหนึ่งเพราะตลาดแอนิเมชันไทยยังเล็กเกินไป และไม่คุ้มค่ากับการลงทุน หากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในวงการแอนิเมชันมา 35 ปี อย่างกันตนา และเป็นเจ้าของผลงานระดับตำนานก้านกล้วย ก็มองว่าวันนี้การผลิตในประเทศยังมีความเสี่ยงสูง แต่หากรัฐสนับสนุนเรื่องเงินทุนและช่องทาง ก็อาจจะเพิ่มโอกาสส่งคอนเทนต์ไทยไปสากล
ถ้าใช้เงินส่วนตัวเองเหมือนอย่างที่กันตนาเคยทำมาแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันก็จะ มีความเสี่ยงสูงนะผมนี่ปัญหาของเราเนี่ยคือทาง ทุนของคนไทยเนี่ยใช่ไหมฮะตลาดมันเล็กมันก็ยังเล็กอยู่นะฮะยังน้อยอยู่ดังนั้นวิธีที่จะช่วยสนับสนุนได้เนี่ยภาครัฐเนี่ยต้องมีบทบาทมาก มากกว่านี้นะฮะ คือในมุมของผมนะ ควรที่จะให้พวกไอ้สตาร์ทอัพโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยให้เยอะไว้ก่อนนะฮะแล้วเอางานพวกนี้ไป pitching กับแพลตฟอร์มในระดับโลกหรือระดับไทยก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะให้มากขึ้นกว่านี้นะฮะแล้วก็ อาจจะมีคอนเทนต์นะฮะที่มีโอกาสได้ไต่เข้าไปใน ระดับโลกเนี่ยมากขึ้นนะฮะแล้วเมื่อมันไปได้จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะอันนั้นน่ะจะเติบโตอย่างมหาศาลเลย
มันควรจะต้องส่งเสริมให้เกิดมี production ใหญ่ๆของประเทศ เหมือนเกมอ่ะ100%อ่ะ30เป็นของเรา และที่เหลือเนี่ยเรา export แล้วมันกลายเป็น value ที่เกิดขึ้นในระบบ multiply เป็นของคนอื่นซะหมดนะครับ
เออปัญหาเดียวกันใช่ไหม
ปัญหาเดียวกันปัญหาเดียวกันนะครับมันต้องทำให้เมืองไทยถ้ามันจะเป็น hub จริงๆเนี่ยมันต้องทำให้เมืองไทยมันเป็นทั้งนักธุรกิจมันทำงานที่นี่ แล้วก็เกิดการทำงาน develop ที่นี่สร้างคนที่นี่ แล้วให้กลายเป็นศูนย์กลาง แล้วจะเอา university หนึ่งที่มีความสามารถขึ้นมานั่งทำด้านนี้ก็ได้นะครับ
Sea of Love Animation Series สัญชาติไทยแท้เรื่องแรกบน Netflix ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปี 2022 คือตัวอย่างผลงานที่ได้ทุนจากรัฐ คือกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จนต่อยอดจากโครงการเล็กๆ บรูด้าน้อยผจญภัย ไปนำเสนอ Netflix และได้รับเลือกใช้ไปทั่วโลก ดังนั้นการเชื่อมต่อวงการดิจิทัลคอนเทนต์ไทยสู่ตลาดที่ใหญ่กว่า จึงไม่เพียงพัฒนาคนภายใน แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้แอนิเมชันไทยโตได้อีก กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน